อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าสลามและสวัสดีไปยังนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนเลยนะครับ อ่าสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูได้สอน สระอ่าสามตัวสระเป็นสระเดียวในภาษาอาหรับนั่นก็คือ อา อี อู วันนี้ คุณครูจะมาสอนบทที่สามสระคู่ในภาษาอาหรับเดี๋ยวให้นักเรียนดู หนังสือเล่มนี้นะครับอืมมีวิชาภาษาอาหรับให้นักเรียนเปิดบทที่สาม อ่านะครับ ให้นักเรียนเปิดบทที่สามสระคู่ในภาษาอาหรับจะเป็นยังไงเอ่ยสระคู่ นั่นก็คือมันจะมีสองขีดอ่าข้างบนสองขีดข้างล่างสองขีดแล้วก็ ข้างหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้ พอมาที่ตัวพยัญชนะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็คำอ่านก็จะออกอ่านเสียงเป็นแบบนี้ อัน บัน ตัน ซันอ่า ถ้าสระเดียวก็จะออกอ่านอาบาตาถ้าสระคู่ก็บัน อันบันตันซัน ข้างบนนี้ก็เราก็จะเรียกว่า ฟัตฮะตัยน์ออกเสียงอันบันตันซันก็คือฟัตฮะตัยน์ ถ้ากัสรอตัยน์ ถ้ากัสรอตัยน์ล่ะ อ่านออกเสียงเป็น อินบินตินซินจินฮินถ้ากัสรอสระเดียว อี บี ตี ซีถ้าสระคู่ อินบินตินซินจินฮิน เข้าใจไหมครับ ต่อมาสระดอมมะไตน์สระคู่ของดอมมะไตน์ ก็จะอ่านออกเสียงเป็น อุนบุนตุนซุนยุนฮุน คุนดุนซุน อ่าเข้าใจไหมครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างการอ่านของคุณครูนะครับ ฟังอย่างตั้งใจนะ อันอินอุน บันบินบุน ตันตินตุน ซันซินซุน จันจินจุน ฮันฮินฮุน คอนขินคุน ดันดินดุน ซันซินซุน รอนรินรุน ซันซินซุน ชันชินชุน ซอนซินซุน ดอน ดิน ดุน ตอน ติน ตุน ซอน ซิน ซุน อัน อิน อุน กอน กิน กุน ฟัน ฟิน ฟุน กอน กิน กุน ต่อไปสุดท้าย มัน มิน มุน นัน นิน นุน วัน วิน วุน ฮัน ฮิน ฮุน ยัน ยิน ยุน อ่า คุณครูให้นักเรียนเปิดดู ฟังแล้วก็หัดอ่านทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนส่งการอ่าน ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับ คุณครูจะมีคะแนนให้ สามสิบ คะแนนสัปดาห์หน้านะครับ
อ่านักเรียนอย่าลืมนะครับ นักเรียนจะต้องฝึกหัดอ่านทุกวัน ฟังทุกวัน เดี๋ยวนักเรียนก็จะคล่องและเก่งด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดในคาบเรียนสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้คุณครูจะต้องลานักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์